ตอนที่ 15 Slip เงินเดือน เข้าโปรแกรม Payroll นะคะ แล้วเราก็จะพิมพ์เมนูโค้ดตรงคำว่า Search Menu นะคะ Slip เงินเดือนเมนูโค้ดก็คือ PSLIP 2 กด Enter เลยค่ะ โปรแกรมก็จะลิงก์ใบแจ้งยอดเงินเดือนมาให้นะคะ รหัสนะคะ เราก็เลือกช่วงตั้งแต่คนแรกจนถึงคนสุดท้าย ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ กดโอเคเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะกดปริ้นดูตรงจอภาพนะคะ ค่ะ ก็จะขึ้นใบแจ้งยอดเงินเดือนพนักงานรายเดือนมาให้นะคะ จะมีด้วยกัน 3 ใบนะคะ คือ 3 คนของแต่ละพนักงาน แล้วก็ตรวจสอบความเรียบร้อยเลยค่ะ คนแรกสุขใจ คนที่ 2 ดีจริง คนที่ 3 นางสาวงามดีจริง ค่ะ เมื่อตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วเราก็กดพิมพ์นะคะ พิมพ์ใบ Slip เงินเดือน